สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว กับ Darkness Rises นะครับ กับ นักเวทหญิงสวยหุ่น slender นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ล็อบบี้เราจะเข้าไปดูกิจกรรมประจำวันซึ่งจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเข้าไปเคลียร์ด่านผจญภัยไว้ นะครับแต่ตอนนี้เราทำครบสิบ สิบครั้งแล้ว สิบด่านแล้วก็มารับรางวัลรับรางวัลเสร็จปั๊บก็ไปเคลียร์ dungeon ทองเขาให้เคลียร์หนึ่งครั้ง นะนี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง อีกภารกิจหนึ่งนะครับ เราก็มาเลือกว่าเราจะเข้าไป ขั้นที่เท่าไหร่ชั้นเท่าไหร่นะครับ เราเลือกสูงสุดเลยแล้วกันเพราะว่า แต่ละขั้นเนี่ย มันจะได้ได้เงินได้เหรียญทองนะไม่เท่ากัน ถ้าชั้นสูงสุดเนี่ย เราจะได้เหรียญทองเยอะหน่อยแล้วก็แต่ว่า ศัตรูก็จะแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้าเรามั่นใจว่าพลังเราสู้ได้ก็ลุยเลย ครับลุยที่ชั้นที่สูงที่สุด เพื่อจะรับเหรียญทองให้สูงสุด ครับนี่ลุยเลยพลังโกรธ โกรธแล้วนะเฟย พลังน้ำแข็งตุ้ม ครับ ต้องลุยกันไป ตอนนี้จะมีข้าศึกอยู่ใน อยู่ในถ้ำทองคำเนี่ยถ้ำเหรียญทองเยอะมากเลย แต่เราก็ไม่พลั่น ลุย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  พลังโกรธที่เป็นรูปกะโหลกอะถ้าเราไม่ติ๊กมันก็จะจะไม่ไม่ทำนะครับไม่ทำงาน ถ้าเราติ๊กมันก็จะทำงานแต่ว่า ถ้าไปด่านอื่นๆน่ะก็โอเคอยู่แต่พอมาด่าน ด่านเก็บเหรียญทองเนี่ย มันถ้าใช้แล้วมันจะทำให้ใช้เสียเวลาเพราะว่า มันจะต้องมี ท่า action ในการใช้พลังอ่ะ เสียเวลามากกว่าปกติ เสียเวลามากกว่า skill ปกติ ก็เลย ถ้าปล่อย auto ก็จะไม่ค่อยติ๊ก skill นี้ในในถ้ำเก็บเหรียญทองนะฮะ ปล่อยก็ใช้ auto ใช้ skill ปกติทั่วไป มันจะเร็วกว่าแล้วก็ปั๊มเงินได้เยอะกว่า ปั๊มเหรียญทองได้เยอะกว่า แล้ว skill skill ที่มันเป็นตัวเลขอยู่นะเนี่ยมันยังชาร์จพลังไม่เต็มนะ เกมตัวเกมมันก็จะใช้ skill ปกติคือ skill ล่างสุดนะ เนี่ยโดยการติ๊กที่ปุ่มกลาง อ่าเราชนะแล้ว ชนะแล้วเราก็จะได้เงินวันนี้เราได้มาสี่แสนสาม อ่าสี่แสนสามเศษๆ นะครับ แล้วก็ได้เหรียญตรารูปหอยนะมาสิบชิ้น แป๊บหนึ่งอ่ะพอให้ดูรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะผ่านมา เราก็ต้องโหลดเพื่อเข้าไปที่หน้าต่างใหม่ นะก็ออกไปที่ หน้าต่าง เลือก เข้า เหรียญทองเข้าต่อสู้เก็บเหรียญอีกครั้ง เราจะเข้าที่ด่านที่สูงสุดอีกครั้งนึงเพื่อสต็อกเหรียญคราวที่เราได้สี่แสนสามกว่าแล้ว ทั้งวันที่ได้สี่แสนสามกว่าก็เท่ากับว่า ในวันนี้เราเข้าไปเก็บเหรียญทองในถ้ำเนี้ยสองรอบก็ได้ อย่างน้อยก็เก้าแสนหกอ่ะ เก้าแสนหก เก้าแสนเจ็ดเนี่ย ก็ปั๊มเงินไว้ได้เยอะหน่อย และเหรียญทองเนี่ยวันหน้าจะมีประโยชน์ นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเรานะดู skill เนี่ยนะ skill เนี่ยตัวเลขมันชาร์จไม่ทันแหละเกมก็จะใช้ skill ล่างสุดนะ skill ล่างสุด นะครับโดยติ๊กที่เป็นปุ่มปุ่มตรงกลางที่มีรูปปีกมันจะเป็น มันติ๊กให้เองอัตโนมัตินะเราผมเราไม่ได้ติ๊กนะ นั่นแหละมันก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นรัศมีออกแวบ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 นั่นคือการใช้พลัง ใช้พลังแบบ skill พื้นฐานเลย น่าจะเป็นลูก ลูกลูกพลังเวทลูกกลมๆนั่นน่ะนั่นน่ะลูกกลมๆอ่ะ นั่นแหละก็คือพลังพื้นฐาน skill พื้นฐาน พลังเวท ลูกกลมๆ นะครับ อัดเข้าไป combo เท่าไหร่ โอ้ combo เร็วมากเลยปั๊บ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 ก็คือการทำลาย ทำลายตัวประหลาดจะติดต่อต่อเนื่อง combo เจ็ดสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย combo ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสาม ตูมตูม พลังเวทพลังแข็งหิมะ ครับโอ้ยแหมแกบังอาจบังอาจบังอาจเจ้าปีศาจบังอาจมาตีด้านหลังเหรอ ไงเจ้าหนอนทราย โอ้ยบังอาจหน้าแกโกรธแล้วนะ พลังเวท เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็จัดการ เก็บเงินได้อะไรได้ใช่ อ่าน้อยกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งได้ได้สี่แสนสาม เศษน่ะน้อยกว่า นะครับ แล้วก็พลังเราลดไปบ้างกันเลยได้แค่สองดาว ถ้าได้สามดาวก็เหรียญทองก็จะได้เยอะกว่านี้ ครับเพื่อเป็นอันว่าครบแล้วนะสองครั้งที่ถ้าเข้าอีกเราจะต้องต้องซื้อต้องซื้อตั๋วด้วยนั่นแหละด้วยเพชรเพชรฟ้า ครับถ้าเข้าด่านด่านที่ได้เงินเยอะๆก็จะต้องใช้เพชรฟ้าจำนวนมากขึ้น ไม่เอาดีกว่าเพชรฟ้าไปใช้อย่างอื่นมีประโยชน์กว่าเยอะ นะครับส่วนเหรียญทองเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะมาเข้าได้อีกสองรอบ นะครับเก็บเงินได้อีกเก้าแสนกว่า ส่วนไอเหรียญไอเหรียญส่วนเพชรเพชรฟ้านั้นเก็บยากดูเรียบร้อยแล้วเราก็ออกถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับมันก็จะมาอยู่ที่หน้าล็อบบี้ อ่าก็จะมีโฆษณา อยู่หน้าล็อบบี้ให้เราเข้าไปรับรางวัล เคลียร์ dungeon ทองไปแล้วหนึ่งครั้งรับรางวัลเฮ้ยเขาให้เคลียร์แค่หนึ่งครั้งก็ใช้ได้แล้วแต่เราเคลียร์สองรอบเพราะเราจะปั๊มเงิน ปั๊มเหรียญทองอ่ะรับรางวัลนั่นมีรางวัลตรงนี้อีกรับอีก ได้อีกสองหมื่น ครับรับรางวัลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องทำอย่างอื่นต่อไปก็คือเคลียร์ dungeon ประจำวันเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับที่เราถอยหลังกลับมาก่อน กลับมาปั๊บ เราไปดูที่มีอะไรเพราะเขากลัว น่ากลัวว่าคลิปนี้เราคงยังไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับเอาละครับเตรียมตัว จากกันแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นสนุกสนุกเพลินๆอย่างนี้แหละครับภาพสวยกราฟิกดีเนื้อเรื่องก็โอเคนะครับเป็นเกมสไตล์เพลินๆเกมฟรีนะครับ โอเคขอให้ทุกท่านโชคดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ